เอ้า
ครับผม
ครับผม
หนึ่งสองสามสวัสดีค่
สวัสดี
สวัสดี
ะ
ครับ
ครับ
ก่อน
สวัสดี
สวัสดี
จะไปเรื่อง
ครับสวัสดี
ครับ
ใหม่เอาเรื่องนี้ก่อนค่ะสิงสาลาตายของเราใกล้จะจบแล้วยังไงคะ
สิงสาลาตายบอกเลยว่า
ก็
อี พี Final น้องทูบจะเจอผีสิบสี่
เอาไงคุณจะต่อยยังไง ผมจะดูว่าคุณจะต่อยยังไง
<laughs> บอกเลยว่าผีสิบสี่เนี่ยมาส่งชบามาก่อน เดี๋ยวสิบสี่ค่อยเจอเจอชบาไปก่อนนะจ๊ะทุกคน
อ่า
อื ม
ความลุ้นมันจะเป็นยังไงต่อใน อี พีสุดท้ายเนี่ย
อีกสองวัน
อีกสอง
เข้มข้นมากตอนนี้คือทุกคนโดนทยอยโดนจับตัวไปแล้ว แล้วก็หาตัววันเสาร์ก็คือมีผมกับน้องทูบ
อ่า
ไม่ล่าสุดคือผมก็โดนยัดจับยัดใส่รถตู้แล้วผมได้ประสบการณ์ครั้งแรกโดนลักพาตัว
ก็ ก็พี่จะมาช่วยหนูแล้วไง
เข้ารถตู้เออ
จะไปช่วยหนูแล้วไง แล้วก็เขาเรียกว่าไปช่วย the love of my life แน่
อื
แต่ก็เห็นใน
ม
spoil แล้วว่าก็ช่วยได้ช่วยได้
<laughs> แต่ว่าต้องไปรอดูว่ามันจะเกิดเหตุการณ์อะไรกันในการต่อสู้ครั้งยิ่งใหญ่ครั้งใหญ่ที่สุดในรอบนี้ และเป็นซีนที่พวกเราอยากให้แฟนๆทุกคนรอติดตามด้วยกันเป็นซีนยิ่งใหญ่ซีนหนึ่งของซีรีส์นี้ครับ
ในงาน อี พี สุดท้ายบัตรโซเอาด้วย
อุ้ย
ครับผมเร็วมาก
โซเอาแบบรวดเร็วแฟนคลับบ่นมากบอกว่า
เป็นไงบ้างกับกระแสแบบโอ้ยบัตรโซเอาเร็วมาก
เอาจริงดีใจที่มีคนแบบมาสนใจกับซีรีส์ของเรามากขนาดนี้จนยัน อี พี สุดท้าย
อืม
แล้วอยากให้ทุกคนเนี่ยที่จริงอยากให้ทุกคนเลย อยากให้ทุกคนแบบใครไม่ยังไม่ได้บัตรเนี่ยก็คืออยากให้มาร่วมกับเราส่งตัวตัวละครทุกตัวนะครับ กลับไปสู่นิยายด้วยกัน เพราะว่ามันก็คงจะจบกันแบบสวยงามใช่ไหมจ๊ะคงไม่มีใครจากไป
แน่นอน ไม่มีพี่จะอยู่กับหนู
อ๋อ <laughs>
จากจากสิงจ่ายกับสิงสาลาตายแล้วมาโปรเจกต์ใหม่ของเราในปีนี้
ก็นี่เปิด
เรื่องอะไรครับ
นี่เลย
เพิ่งเปิดตัวไปครับ The Grim Lover รักลืมตาย
ขอพื้นที่หน่อย
อ่ะฮะอ่ะฮะอ๋อ เป็นเป็นอะไรครับแนะนำตัวเลยแนะนำตัว
แนะนำตัวเลยครับ
สวัสดีครับยมทูตสิบสี่ครับ
อ่าแล้วอีกอีกตัวละครหนึ่งล่ะ
อีกอันเป็นเอ่อช่างภาพแฟชั่น
โอ้แฟชั่น
ชื่อราฟาครับ
อ๋อ
อืมแล้วคุณล่ะ
ส
คุณหมออะไร
หมอวอนครับ
วอนอะไร
วอนเฉยๆตอนเนี้ย
คุณหมอแล้ว
เออ
ก็รับบทเป็นหมอครับวิสัญญีแพทย์
<laughs>
หลายอาชีพแล้วเราอ่ะ
เป็นอีกบทบาทที่พาเวลได้รับอาชีพใหม่อีกแล้ว
เออได้หลายอาชีพเลยแต่ละเรื่อง
เออ
ตอนนี้ประมาณเจ็ดอาชีพแล้วครับที่นับมาก็เดี๋ยวจะพยายามทำอาชีพนี้ให้ดีที่สุด เข้าถึงตัวละครให้มากที่สุดครับผม
เขาได้หลายอาชีพมาก ส่วนผมเนี่ยยังไม่มีอาชีพจน จนมาสองเรื่องเรื่องนี้
คุณมีบ้าน
ได้รวยขึ้นมาหน่อยได้รวยหน่อยไงแล้วฟ้าไปมีเป็นตากล้องแล้ว
มีบ้านแล้วไง
แต่ดันตายอีก
อ่า
ดันตาย กลายเป็นยมทูตไร้บ้านอีกแล้ว
ตาย อ่า
จบ
จบเลย
จบเศร้าอีกแล้ว ต้องมีเรื่องที่ <laughs> ต้องมีเพิ่มอีกหนึ่งเรื่องไหมล่ะจ๊ะ
โอ้โห
อื ม
เรื่องนี้ไม่ถ่ายเลยหนู
<laughs>
เรื่องด้วยความที่เป็นภูกับพาเวลเนี่ยมันทำงานกันมาหลายเรื่องแล้วพอมาเรื่องนี้เราต้อง challenge อะไรเป็นพิเศษอยู่ไหมอ่ะ
นี่บทบาทของเขา
อ่า
เรื่องนี้บอกได้เลยว่า challenge เรื่องการ act
อย่า act อย่างเดียว
ทั้ง
บทด้วย เอาบทด้วย
<laughs> ทั้ง pilot นี่ act อย่างเดียว <laughs> จำบทอยู่ไม่กี่ประโยค
อ่า
ไม่แต่คือเป็นการเหมือนเปลี่ยน look เพราะว่าสองสองเรื่องที่ผ่านมาเนี่ยจะเป็น feel แบบเอาลูกหมาขี้อ้อนเรื่องนี้ไม่มีอ้อนแล้วจ้ะ
อ่า อ๋อยังไงมันเป็นยังไง
เรื่องนี้จะมาใน look พี่ตินเราจะดึงพลังพี่ตินมาใช้แล้ว
โอ้โห ต้องรอดูนะเนี่ย เขาจะมาเป็นเคลมบัลลังก์ภูพาเวลของเขา
แน่นอนจะไม่มีใครมากังขาแล้วนี
เดี๋ยว
ว่าพาเวล
่
เดี๋ยวพี่จะรอดูเลย
เป็นคุณ
ขอดูประมาณครึ่งปี
อ่า แต่พาเวลจะมาเป็นคุณหมอนี่สิยังไงฮะเราต้อง
คุณหมอ
บุคลิกการบุคลิกการเป็นคุณหมอ
ผมชอบนะ เอาจริงๆผมผมรู้สึกว่าทุกครั้งที่ผมได้รับบทบาทใหม่ๆหรืออาชีพใหม่ๆ มันสนุกกับการที่แบบเราได้ได้ได้ไปลองค้นหาว่าตัวละครนั้นเป็นยังไงอาชีพเป็นยังไง แล้วก็เท่าที่อ่านมาคร่าวๆ ตัวละครนี้ดราม่าพี่ชอตเสิร์ฟมาให้พาเวลอีกแล้ว
อืม โอ้น้ำตาไหล
เสียน้ำตาอีกแล้ว ก็ต้องรอดูว่าจะดราม่าแค่ไหนแต่จะทำให้ดีที่สุด
ความฟินล่ะฮะจะยังไงอย่างเรื่องอูสิงสาลาตายก็
พี่หนุ่ม
พี่หนุ่ม
อย่าอย่าเพิ่งเลย ยังไม่รู้อะไรมาก
ถามจริงๆเอาจริงๆพวกเราก็
<laughs> ยังไม่รู้อะไรมาก
เราก็รู้มันระดับหนึ่งเหมือนกัน
ประมาณนี้พี่
ไพลอตก็ยังไม่ได้ถ่ายเหรอ
ยัง
อันนี้แหละคือโอ้โห
ใครถ่ายไพลอต
แต่นี่ถั่วนี่ถั่ว
อันนี้คือแบบ
อันนี้ซีนเดียวเลย
เต็มเต็มซีน
ทีเดียวเลย
ซีนเดียว
เดียวจัดหนักจัดเต็ม
เออ อืม
เราอยู่กันแบบทั้งวันซีนเนี้ยกับ blue blue screen เป็นครั้งแรกด้วยที่แบบได้ไปเข้าอยู่ในเหมือนแบบเหมือนแบบ
อ่า
feel ซีรีส์เกาหลีที่แบบเขาถ่ายกันแบบ blue อ่ะที่เป็นเป็นแบบสตูสีฟ้าหมดเลยคือตื่นเต้นมากและยิ่งกว่านั้นยิ่งกว่าหนังจีนขึ้นสลิงครั้งแรกโคตรมัน
อ่า
<laughs> ลอยได้แล้วมาหมีทุกคน
จะเริ่มจะเริ่มถ่ายทำเมื่อไหร่ยังไงฮะ
เนี่ย
รู้รู้คิวหรือยังรู้
เป็น
เนี่ยแล้วพี่ชอตมาก่อนไม่ถามเขาเลย
คิวหรือยัง พี่เอ็กซ์มานี่เลย
นี่ไงเนี่ยพ่อถึงผมบอกให้มา
จะเริ่มเมื่อไหร่เรื่องนี้ จะเริ่มเมื่อไหร่
เพราะเขาจะถามคำถามที่เราไม่กล้าพูด
อ่
อ๋อ
เออ
า
ถ่ายทำเมื่อไหร่
ปีนี้แหละกลางๆไปปลายๆก็ว่ากันไป
เออ มั้งน่าจะใช่ปีนี้
อ่าปิดได้ดูได้ดูปีนี้แน่นอน
ปีนี้
อ่าได้ดูปีนี้ครับ
ปีนี้ครับ พูดได้คำเดียว
โอเค
ปีนี้
ถ้างั้นไม่รู้จะถามไปแล้วฝากเลยค่ะติดตามภูพาเวลต่อไป
ก็ฝาก
<laughs> ก็ฝากซีรีส์ครับ
The Grim Lover นะครับหรือ
yeah รักลืมตายเออซีรีส์ใหม่ของพวกเราภูพาเวลแต่ว่าตอนนี้ก็
อ่า
ดูซีรีส์เก่าวนๆไปเรื่อยๆก่อนนะจ๊ะเพราะยังไม่จบเลยจ้ะ อี พี หน้าสิงสาราตาย
ใกล้ละ
ตอนสุดท้ายจ้ะ
ฝากไว้ด้วยนะครับ
อุ้ยยังไม่หมดนะ
อะไรอีกอะ
มีอะไรอีก
เราลืมภูพาเวล
แฟนคอนเหรอแฟนคอนเหรอ
Second Date ไปได้ยังไงล่ะโอ้โห
เออ
ขายเลยค่ะ
สิ่งที่แฟนๆรอคอยกันมามากมายหลังจากที่
ยังไงฮะ
First Date เราเนี่ยทำให้ทุกคนตราตรึง
เฮ้ย
<laughs> ทั้งทั้งคุณเอาโรเซ่เข้ามาแล้วผมกลายมาเป็นฉลาม
อ่า
<laughs> รอบนี้
อ่า
Second Date จะมีอะไรต้องรอติดตามเพราะว่าเราก็ยังไม่รู้
ไม่ มันจะมีตัวตนของพวกเราไง
แน่นอนอันนั้นต้องมีอยู่แล้วและเป็นการเดทครั้งที่สองเนี่ยบอกได้เลยว่ามันต้องจึ้ง
อ่า
เจ็ดมิถุนายนนี้ครับ
ต้องรอเลยนะครับ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ได้ไหมครับ